สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็ได้มีโอกาสมาหา คุณตาฝันแม่นนะคะ งวดนี้แล้วก็ฝันเข้าอยู่ค่ะ แล้วฝันว่าได้เห็นมีคนฆ่าไก่ สับสู่หมู่กินแล้วก็ตี เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ช่วงนั้นเนาะค่ะ ช่วงแรก ก็ถือว่าเราฝันเข้าอีกแล้วล่ะค่ะฝันแม่นอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาฟังเล่าต่อว่าเราฝันไป ไปฟังนำกันค่ะ
ฝันฝันว่าขาไก่
เฮาได้เนาะ อืม
ฝันว่าเขาขาไก่
อืม
ขาไก่ของผู้อื่นดอกกับคนไทยเดียวกันนี่ล่ะตู้สำนั่นน่ะ
เออ ที่ขาไก่นั่นติ
เออ เออ บาดนี้คิดมักเก้าศูนย์
เออ
ไก่ตายมันเป็นศูนย์ อ่าตู้สำเราก็เฒ่าแล้ว
อา
ไก่ก็เป็นเก้าอยู่แล้วก็เลยมาเฮ็ดเก้าศูนย์
อืม
ศูนย์เก้า แล้วก็เก้าเก้า
อา
เออต่อมามันมาฝันว่าต่อต่อกล้วยกล้วยนี่ละก็เลยมาเฮ็ดเก้าแปดไว้
เออ เออ
เออ บาดนี้นั่นเด็กมัน เมื่อพิจารณาคักก็เลยมาเขียนอีกใบหนึ่งเขียนไว้ก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อา
อ่า
เพราะว่าศูนย์บ่มีค่าติ
ไว้ เออว่าสูงไม่มีค่า
อา
<laughs> บาดนี้ก็เลย ก็บ่ผันไปหน้ามาหลังอีกแล้วก็มาเฮ็ดน้ำตาเทียนน่ะก็ว่ามัน มันมันเข่าอยู่เข่าเก้าศูนย์อืม
น้ำตาเทียนก็เข้าเก้าศูนย์
อ่าน้ำตาเทียนเนี่ย มันก็บังหลายอยู่ดอก
อืม
น้ำตาเทียนก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดสองเทีย มันก็มาเป็นหลักเก้า
อืม
เฮ็ดเทียก้อนมันเป็นสามตัวมันก็เป็นสามศูนย์เก้าองศานะผู้ลางคนเบิ่งก็ว่าเป็นห้าผู้ลางคนเบิ่งก็ว่าเป็นสองแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่คาดว่ามันสิเป็นเก้าแน่นอน
อืม อืม
เออเพราะว่ามันมันฝันไว้แล้วนะ
เออ
เออ เอามันต้องเฮ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งไว้ว่าซั่นก็เลยเขียนไว้
อืม
บาดนี้มันมาฝันต่ออีกว่ากล้วยกล้วยเนี่ยต่อต่อเนี่ย คิดว่าจะไปใส่บาตรบาทนี้ก็เลยมาเขียนว่าบาทนี่เป็นแปดก็เลยมาเขียนเข้าแปดร่องไว้หามาทั้งสี่แล้ววางท่าน
เออ
เออ มานี่มัน ก็บ่ฝันไปหน้ามาหลังเฮ็ดเลขเทียนก็เป็นอึ้งตึงอยู่ซื่อๆก็บ่ฝันฝันก็จื้อบ่ได้ก็คาดว่ามันสิแม่นอยู่ แต่ว่ามันมาเข้ากับเลขเขาเจ้าเฮ็ดมานี่ติบานเลขกันหกอ่าสี่เก้าเก้าสี่หกเนี่ย
อา <laughs>
บาดนี้ก็นั่งจุกลงชั้นโอ้ยมันสิไปจังไดแท้เนาะแต่ว่าหังบ่ทิมยังขนิ่งอยู่เพราะปานนั้นล่ะ
อืม
เออมันกระโดดนี่ชั่วเลขสิออกบาดนี่ก็จักสิไปจังไดมาจังไดแล้ว <laughs> จนลืมข้าวบาดนี่
เออ เออ จนลืมคาว อืม
โอ้ยบ่เลยออกมาเลยแม่นอีดีว่าซั่นจังสิมีผู้เบิ่งนำเขาเจ้าหรือบ่ว่าซั่นแหล้ว
<laughs>
<laughs> เอาไปเรื่อยๆละว่าซั่นแหล้ว
เออ
มันบ่มีผู้เบิ่งมันบ่มีหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนมัน
เฮ็ดจนมันถูกแล้วเนาะ
เออเฮ็ดจนมันถูกละหาเข้าหาบ่ไปก็เฮ็ดไปตามเรื่องตามราวโตมักเฮ็ดเด้เป็นคนจังซี่นำเลขเด้
เออ เป็นคน คนมักเลขแม่นบ่เอา
มักเลขแต่หากบ่ซื้อเลข
<laughs> แต่มักเฮ็ดแม่นบ่
มักเฮ็ดมักทำอยากแนมอยากเห็นอยากฮู้นั่นแหละล่ะ
อืม คืออยากลองเบิ่งอยากว่ามันสิเข้าบ่จั่งซี้เนาะที่ที่เฮ็ดนี่
เออ เออจังซั่นล่ะเว้ยเออเออเออจังซั่นน่ะ
ก็มีบางคนเว้ามาอยู่โอ้เอิ้นตาฝันแม่นว่าฝันแม่นนี่เราซื้อเลขเราถูกบ่น้อเลยจริง
เออ เออยินอยู่ เออ
ๆ แล้วเราบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยห่าลางเที่ยก็เราก็หยอดอยู่
อืม
ตามประสาคนที่อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะบางเที่ยก็มีแต่ยายเราล่ะไปหยอด
<laughs>
หยอดก็หยอดผิดหยอดถูกครับห่าลางเที่ยก็ได้อยู่เที่ยละพันสองพันจั่งซี้ล่ะเป็นส่วนมาก
เออเท่านั้นล่ะ
ได้หลายก็บ่เกินสองพันแล้วว่า
<laughs> เฮ็ดไปซื่อๆเล่นไปหมู่เพิ่นเล่นก็เล่นไปซั่นน่ะ
เฮ็ดม่วน
อ่าเฮ็ดม่วนเฮ็ดหยังเบิ่ง
ทำทำเฮ็ดม่วนล่ะเพิ่นอยู่บ้านนอกบ้านนาเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เออ มันบ่ได้อยู่ในบ้านนำ
อืม
บ้านใหญ่พุ่นเด้ออกมาอยู่ทุ่งพี้เด้
อืมเรามาอยู่ทุ่งนาโดนหลายปีแล้วล่ะ
หลายปีและละก็มีหมู่หลายเติบและละ
อืม <laughs> ก็มีหมู่
อ่า
เราก็ม่วนอยู่จั่งซี้ล่ะเราเป็นคนอารมณ์ดีคุณตาเราบ่ซีเรียส
อืม จังว่างวดนี้ก็ว่าสิเฮ็ดลองมาอีกแล้วน้ำตาเทียนก็ได้ก็ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ
โอ้เฮ็ดมื้อนี้ติ
เออเออเฮ็ดมื้อนี้ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะต่องวดลองเบิ่งกันนะว่าซั่นนะครับเพราะมันเป็นตัวแนมนำเลขฝันเลขกันนั่นอันนี้แน่หาฝันมาหางเที่ยก็บ่ฝันเดะล่ะหาบางงวดก็บ่ฝัน
อืม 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 เฮ็ดเป็นหลักไว้เนาะเอาเนาะ
เออเฮ็ดเป็นหลักไว้
อืม
พอได้แนมว่าซั่นดอกแต่ว่าหลักมันนี่แท้ๆนี่มันมันเฮ็ดออกมาแล้วแต่ว่าอยากเฮ็ดแนมแล้วมันมันสิมีอยู่ในหันบ่เท่านั้น
อืม อ๋อ
คันมีอยู่ในหันมันสิมีความมั่นใจว่าสิแยกเลขออกไปให้มันน้อยลงจังซี่นะ
เอ่อ อืม
เออ
งวดนี้สิเฮ็ดเฮ็ดมื้อแลงนี่ล่ะเนาะอืมเฮ็ดมื้อแลงนี่เฮ็ดไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะ
เออ เออเออเออ เฮ็ดไว้เป็นแนวทางก็คือว่าจั่งซั้นล่ะก็สิเฮ็ดไปลองเบิ่งตัวเพราะว่ามันไผก็ได้ตู้ว่าเฮ็ดพอแห้งแล้วเด้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละ
อันดับแรก อืม มันเป็นผู้เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
เออ มันเป็นผู้เฮ็ดอยู่แล้วเด้มันเฮ็ดมาตั้งแต่พุ่นล่ะอายุสี่สิบห้าสิบพุ่นล่ะ
อาแต่เฮ็ดมาเนี่ย
อ่า แต่เฮ็ดมา
โอ้ มันบ่แม่นน้อยปีตัวนี้เฮ็ดแนมมาเรื่อยๆนี่แหละติ
มันหน่อยปีเฮ็ดแนมาเอ้อหาเข้าหาบ่หาบ่เข้าอยู่จั่งซั้นล่ะลางเที่ยก็ได้เลขผ้าหาลางเที่ยก็ได้เลขฝันหาลางเที่ยก็ได้เลขน้ำตาเทียน
อืม อา
ก็ของแปลกๆก็มาเฮ็ดจั่งซี้ก็ของเก่าของโบราณเป็นเงินเป็นทองอย่ามาเฮ็ดทางเที่ยก็ว่ามันสิบ่แม่นเฮ็ดแล้วก็บ่เชื่อบัดออกมาเป็นแม่นจั่งซี้
<laughs>
อันคันได้สามตัวนี่มันสิมันสิมันสิออกตัวหนึ่งโลดเด้คู่หนึ่งโลดอยู่หั่น้
โอ
เออหางเที่ยก็ได้สองตัวจงๆพุ่นเด้
อืม
เป็นซั่นจังว่ามันล่ะเป็นตาเชียหางเที่ยหางเที่ยก็บ่เป็นตาเชีย
เออ
พอเป็นเลขเป็นหวย
เอาแนวนี้มันก็เอาแน่นอนบ่ได้คือว่า
เออมันเอาแน่นอนบ่ได้แต่ว่าก็สิเป็นตาเสียนี่มันมันก็บ่ห่างโดนนะ
อืม
นี่คนเอาของเก่าโบราณเป็นเงินตลาดการที่สี่ที่หามาเฮ็ดจังซี่
เออ
มันก็เป็นเข้าโป๊ะจังซี่นะละเออจังเส้นทั้งว่าเงินสภาพยุโรปจังซี่เงินอันนั้นอันนี้จะเงินห้างข้องูสิงบ่เงินห้างตุ๊กตาตีนยันกันบ่ก็หลายอย่างเอามาเฮ็ดทางเที่ยก็ว่าบ่แม่น
อืม อ๋อ อืม
เออมันออกมาว่าพันแม่นอยู่
เออ
แต่ว่าส่วนมากนี่เลขเฮ็ดน้ำตาเทียนสิบ่ค่อยออกบนนี่มีบนกันหน่อยเที่ย
โอ้ส่วนมากมันสิออกล่างติเอาโอ้สิลงล่างหมดบ่ที่เฮ็ดมา
<coughs> ส่วนมากจะอยู่ล่างหมด อ่า อ่าลงล่างหมด
เออ อันนี้ก็พี่น้องก็
เออคันคือว่าคันซื้อทั้งเทิงทั้งบน
คันเฮ็ดแล้วพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้ออืมส่วนมากมันสิลงล่างเลยติ
บนบวกล่างหนักให้หนักล่าง เออ เออส่วนมากมันสิลงล่างคันซื้อก็คือหนักล่าง
อืมหนักล่างโลดเนาะอืมแต่ก็ซื้อบนบวกล่างไว้ล่ะเนาะคันสมมุติว่าเฮ็ดมามื้อ
เป็นซั่นเออ เออ
มื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องคุณตาเพิ่นสิเฮ็ด กับมื้ออื่นเช้าก็สิเข้ามาถ่ายทำ
อืมเออ
มื้อแลงสิบ่มาถ่ายทำดอกให้เรามีสมาธิในการเฮ็ด
เออ
มันจั่งสิแม่น
นี่ละก็เป็นซั่นล่ะ
อืมเฮ็ดแล้วเราจั่งมาคุยกันมาวิเคราะห์กัน นี่แหละครับ คุณตาเรากับคันฝันก็แม่นส่วนมากสิแม่น ฝันเราก็ได้ครับคันเขาเราได้ฝันนี่น้ำตาเทียนก็เข้าส่วนมากก็เข้ามันก็มีผิดมั่งถูกมั่งล่ะครับ
<laughs> เฮาก็บ่เห็นเนาะ
เออของก็เฮ็ดไปตาม
เออ
ตามความเชื่อ
อ่าตามความเชื่อมั่นว่ามันเป็นเองเออน้ำตาเทียนก็ได้
อืม อืม ของเราบ่ได้ไปจัด
เฮาบ่ได้ไปจับแจงเออจับแจงจับตีวีเฮ็ดเอาเนาะ
บ่ได้ไปจัดฉากมันเนาะอืม อืม
เอออันนี้ก็วางค้างไว้แล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิปล่อยสิให้
อืม มันก็ไหลของมันไปเองแม่นบ่เอา
เออ เออมันก็เป็นของมันเองเออก็มันเป็นแล้วเฮาก็ไปหยิบออกจังซี้
อืม
เอาออกมาก็ยังอีกตัวหนึ่งเฮาขอสามเฮาก็ยังอีกตัวหนึ่งยังอีกสองตัวบัดนี้เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวมันก็เป็นไปจังซั่นล่ะเป็นหัวจักมันเป็นแล้วมันเศร้าแล้วเด้บ่ก็เอาออกมาอ่าจนครบสามกันขอสองก็ครบสอง
อืม อืม
จังซั่นนี่
งวดนี้ งวดนี้สิเฮ็ดน้ำตาเทียน แล้วก็สิเฮ็ดไอ้เลขพันผ้าเฮ็ดบ่เอาเลขพันผ้า
เฮ็ดอยู่คันบัดจะเฮ็ดก็เฮ็ดเลขพันผ่าบางทีก็เข้าคือกันนะพันผ่าก็ได้จังซี้
อืม อืม หาลางเที่ยเฮ็ดหลายๆอันมาลงอันเดียวก็สิแม่นโลดเดะเนาะคันจั่งซั้นเนาะ
เออ เออ มันก็เข้าหลายเที่ยได้ย้อนหลายเที่ยอยู่
อืม
พันผ่าก็ได้
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมคุณตาเราก็สิเฮ็ดเลขพันผ้านำงวดนี้
อืม
เผลอๆเดี๋ยวอ่าแอดก็สิไปหาฮู้เบิ่งอยู่คันพ้อฮู้เบิ่งก็สิพาเราไปเอาอีกคือเก่าล่ะหาลางเที่ยเบิ่งก็แม่นอยู่
แต่ว่า แต่ว่าคันคันเฮาเฮ็ดหลายจังซี้คันใดเฮ็ดหลายก็เฮ็ดได้ได้หลายอย่างเว้าเพิ่นแนวหมู่นี่แต่ว่าหั่น
พอเฮา อืม เออ มันสิเกิดความบ่มั่นใจ
มันสิเข้าบ่เข้าก็เรื่องของมันสิเป็นไป
อา
เออเพราะว่าคันเฮ็ดหลายแล้วมันก็มั่วบาดนี้
เออ แม่นแม่น
<laughs> เฮ็ดหลายมันก็มั่ว
ก็บ่อยากเฮ็ดหลายคือว่าหั้นเนาะเฮ็ดแนวใดแนวหนึ่งก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
เออ เออ เอออย่างหนึ่งสองอย่างไปจังซี่ล่ะ
ครับสองอย่าง
เออ เฮ็ดหลายมันก็มั่ว
เอาสองอย่างมาบวกกันจั่งซี้เนาะมันจั่งบ่มั่วเนาะ
เออมันมั่ว
อืม
อ่าแล้วก็เป็นจั่นล่ะมันกันกันหลายอย่างล่ะมีตั้งแต่เฮาแนม
อืมเอามาแนมใส่กัน
เออเอามาแนมใส่กันว่ามันเข้ามาอันเดียวกันเนี่ย เราก็จะมีความมั่นใจจักหน้อยจังซี้
อ่าแม่นแม่น
เออ หาลางเที่ยว่ามีความมั่นใจออกมาบ่แม่นก็มี
<laughs>
<laughs> มันหลายอย่างซะดิแนวนี้ผมเราบ่ได้เป็นคนเฮ็ดเนาะ ก็แล้วแต่เทพประดาเทวาเพิ่นสิปล่อยให้สิโปรดสิผายไปเท่านั้น
ของ เฮาไปเฮ็ด
อืม
เฮาก็เฮ็ดของเฮาผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นออกเลขก็อยู่กรุงเทพพู้นติอยู่กองสลากพู้นติ
อืม เออก็พุ่นแล้ว <laughs> ผู้เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็อยากถือคือกัน
มันก็คักเดะที่มันมาถึมามาคล้องจองมาถูกถูกได้นี่เนาะถือว่าคักเติบอยู่เดะ
เออ อืมเออแม่นอยู่ดอก แม่น มันก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของ เฮาแล้วก็เทพเทวาเทวดาอยู่เบื้องบนเบื้องสูงเบื้องต่ำ อยู่นำกกไม้สถิตอยู่ห้วยหนองคองบึงเพิ่นสิโพดสิผายเท่านั้น
อืม
นั่นคันเพิ่นโพดเพิ่นผายจังซี่เฮ็ดทรงบ่คือดอกถ้าบ่ออกมาแม่นโลดก็มีเดิ
เออ
<laughs> หลายครั้งอยู่
คือจั่งเอ่อหาลางเที่ยไปหาเอานำโพนนำหม้องเอ่อภูมินี่ล่ะติ
เออ เอ อ เออ หางเที่ยพ่นปวกก็เปาะขึ้นสิเอาแป้งไปทาแต่งขันหาเทียนเดือนบาทไปขอเว้า ว่าจังซี่หางจะกะแม่นหาลางเที่ยก็บ่แม่นอืมเฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่เอาเลขเอาหวยก็ได้แล้วตั้งแต่เทวดาเพิ่นสิโปรดสิผายอาศัย
อืม
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม คุณตาเล่าก็เล่าเรื่องมากกะ คือจังเล่าเว้ามานี่เล่าก็ฝัน แม่นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จับตา คุณตาไปนำกันเด้อค่ะ ติดตามไปนำกัน ว่าเราสิฝันมื้อใดหรือจังใดแอดสิได้ติดตามคุณตามา เล่าเรื่องสู่ ท่านผู้ชมฟัง ค่ะสำหรับ คลิปนี้ ก็คงสิพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ท่านผู้ชมสนใจก็อย่าลืม ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปดีๆ ของทางช่อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ